สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งหอยหน่อยครับ หอยขม ยักษ์นะครับ หอยหน่อย หอยน้อยๆนะครับนี่หน้าตาเป็นจังซี่เนาะ ตัวน้อยๆนะครับ ซ้ำลูกบัตตะคบนี่เด้อ อันนี้เราเรียกว่าขนาดเหรียญบาทนะจ๊ะ ก็จะเท่ากับ เหรียญ1 บาทอย่างนี้เลยนะครับเหรียญ1 บาทนะ บางคนก็เรียกว่าลูกตะขบนะ แต่มาตรฐานเราเรียกลูกตะขบนะครับนี่อย่างเงี้ย โตมาอีกหน่อยนะ3 4 5 เดือนก็จะใหญ่เข้ามาอีกนิดหนึ่งเป็นขนาดนี้นะ ก็ขนาดนี้ก็จะ เอาเหรียญ5เนี่ย เราเรียกว่าไซส์เหรียญ5นะเหรียญ5ใส่ปากเขาก็จะพอดีเลย เหรียญ5นะ ดูดีๆ นะครับ โตมาอีกนิดนึงเราก็เรียกว่าเหรียญขนาดเหรียญ10ที่เราเรียกกันก็จะมีเหรียญ10นี่จะคละกันนะครับแตกต่างกับเหรียญ5นิดนึงนะครับ เหรียญ10 บาทจะใส่ฝาได้พอดี นะครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์หอยสาวที่กำลังแข็งแรง นะครับหน้าฝนนี้ออกลูกรัวๆออกลูกกันเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีนะครับ เคยชั่งดูตัวที่ใหญ่สุดมีน้ำหนักมากสุดก็คือได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ200 มิลลิกรัมนะ ของเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ นี่กำลังน่ากินเลยไซส์นี้แล้วก็กำลังน่าเลี้ยงนะครับ พี่ๆสมาชิกท่านไหน ที่เลี้ยงไปแล้วได้ผลเป็นยังไงมั่งนะครับ แจ้งกันด้วยเด้อ นะครับ มาดูใกล้ๆกันนิ่งๆกันเนาะ นี่ครับ ตัวเล็กนี้ผมยังไม่ได้จำหน่ายเนาะเพราะว่า จะเก็บน้องเอาไว้เพาะต่อขยายต่อนะครับแต่ไซส์4 เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือนนี้ยังมีให้มีขายให้อยู่นะครับ ยังมีแบ่งปันอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรเดิมนะครับ098 425 9600นะครับ ท่านสนใจบอกได้เลยว่าอาจจะเอาเหรียญ5นะเหรียญ5ก็คือเหรียญ5 บาทอะใส่ปากเขาจะพอดีอย่างนี้นะครับถ้าจะเอาเหรียญ10ก็เหรียญ10ใส่ปากเขาก็จะพอดีอย่างนี้พอดีเลยนะครับ ก็ให้แจ้งมาว่าเหรียญ5กับเหรียญ10 สองตัวนี้ก็จะราคาจะต่างกันแค่20 บาทนะครับ ต่างกัน20 บาทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ